สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดไหมยกคิ้วกับถุงใต้ตาครบสิบวันค่ะ ก่อนทำก็มีปัญหาเรื่องหนังตาหนังตาที่ตกนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีชั้นตา แต่ว่าพอด้วยอายุมันก็เลยทำให้มองไม่เห็นชั้นตาค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีถุงใต้ตาเยอะค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าเหมือนเปลือกตามันก็เปิดขึ้นทำให้เราดูตาโตขึ้น แล้วก็ทำให้เราดูเด็กขึ้นอีก ก็ ที่นี่ก็คุณหมอใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มือเบามากๆเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่อง ตาตาตีนะคะ ตาเล็กหรือว่ามีปัญหาเรื่องหนังตาตกด้วยอายุเนาะ แล้วก็มีพวกถุงใต้ตาค่ะ แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะแบบ คุณหมอน่ารักมากๆเลย แล้วก็มั่นใจในฝีมือ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่เคยทำไม่เคยกล้าที่จะทำพวกนี้เท่าไหร่ แต่พอเราเคยเห็นเพื่อนที่เขาแนะนำมาแล้วเขาทำตาสองชั้นสวยมาก แล้วตอนนี้พอเรามีประสบการณ์ในการทำโดยตัวเองก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจก็ มาทำมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ มีหลายอย่างมากๆเลย ทั้งตัดทำตาสองชั้น แล้วก็ถุงใต้ตา แล้วก็ทำยกคิ้วนะคะ บอกเลยว่าสามอย่างนี้ที่เท่าที่ประสบการณ์แล้วก็ที่เห็นเพื่อนๆทำกันประทับใจทุกคนค่ะ